ไอ้ยายส่งติงมาเลยมันไอ้ยายส่งติงมา
เขาบ่รู้แหล้วบ่ได้ลำเนาะ เขาก็บ่รู้แหล้วว่าเป็นสินชัยเนาะ เขาบ่ได้ลำ
เขาก็หูแหล้วเนาะ ผมมาไทยตัวไปบอก ไทยเจ็ดคอ
ตอนนี้กำลังกำลังสิเฮ็ดคอกให้หมา
อืม
โอ้ยคอกให้ทานไหม นี่ล่ะบ่มีการมีงานก็จังซี่ล่ะ สุดยอดเลย
จักรี
อะไรครับ
ถนัดอยู่ดอก บ่ ร้อนเดะ
ฮอน
โดย
กูตายแล้ว กูตายแล้วกูบ่ฮอน
นะครับตั้งครับตั้ง
บ่แหล้วคนเคยอยู่
ต้องฟัง ต้องต้องฟังคำสั่งเนาะเพราะว่า สร้างนี่ถ้าเกิดว่าคิดใจเขาสิบ่เฮ็ดให้เด้
หือ
เออ
หนีนะครับมันฮอนแดดครับ
นั่น นั่นน่ะ อืมทำกันกับผู้ไปกับอันไปกับพ่อใหญ่ปอสลาดได้นี่
การ อืม
เล่าเป็นผู้ขับรถสองแถวแม่นบ่
อืม
เฮาบัดนี้ เป็นคนเก็บเงิน มึงว่าอันเฮาสิว่าจังได ไปเลยลูกพี่เขาก็ว่า ห่วยมันก็ว่าไปเลยเพิ่นก็ได้
บ่ได้ฟังคือกันหรอ
โอ้ เป็นจังไดแล้วเจ้าของเป็นโชเฟอร์เนาะ
อืม
เขาเป็นลูกแรงเขาว่าไปเลยลูกพี่ โอ้ยคือ
มันก็ต้องเป็นจังซั่น
คือความบ้านเพื่อนเราอะ
อืม
เอาลูกพี่ลูกพี่วะ
แต่กี้สิไปลำยามใด ออยเอาแต่มือกลอง ซุมื้อนี้เตะไว้ก็บ่ไป
เออ
อายายจูน
เออ บานี้บานี้เตะไว้กับบ่อยู่บานี้
หือ
ลองเบิ่ง
เอาให้ตาเล็ก
มันเป็นกรรมนี่แหละ
เออ
ไผบอกให้ง้อหลาย
หึ โอเค โอ้ อันงานบ่มีนี่เฮาต้องต้องเฮ็ดให้มันได้เด้ว่าเฮาเฮ็ดหยัง งานบ่มีนี่ขายแมวหนอดถ่านบ่นี่นะครับนี่ ถ่าน
โอ้ทานกับแพงเอาสอบ
ถ่านก็แพงถ่านถ่านอัน อันหยังก็สอบละ
สองร้อย
สอบละร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบพุ่นครับเดี๋ยวนี้
สองร้อยไม้คัด
อืม
อืม
ถ้าไม่คาดถ้าไม่ ถ้าไม่เอ่อ พวกไม้บกไม้หยังก็สองร้อยครับ
อืม
ตอนนี้กำลังสิขายยูคาบ่มีเงิน
อืม
เออ อันเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็เพิ่นก็ว่ามีอยู่แต่ว่าเพิ่นไว้ถ้าจ้างผู้อื่นมันถูกแน่เนาะ โอ้ก็จักสิว่าจั่งใดเอ้าแล้วแต่
จากนี้นะครับฮ้อนแดด
อืม อืม หาเงินค่างวดรถหมอนี่ก็ได้ต้องต้องมาทำงาน อืมมาบ่ถือเขาหายซ้ำเพราะว่าเป็นน้องเขยเขานะ
อืม
เขาจะว่าจังไดก็ว่าบัดนี้สมน้ำหน้าบ่แต่กี้เขาก็หายกูจังซี่ล่ะหำ อืมว่าเขาเป็นเขาเป็นผู้ใหญ่เขาอยากเว้าเว้าไปเด้
<chuckles> อืม
เอ้า ลองเบิ่งแล้วมันบ่แม่นธรรมดามันหลายคนเนาะ
เอ้า ครอบครัวหรรษารู้จักบ่นี่
อืม โอ้ย
<laughs>
เจ้าหน่อยแอวหักใส่แอวบ่ได้กูก็อุกอังเด้หั่น
เฮ็ดหยังเราก็ต้องหอบกันไปนำกัน เฮ็ดจั่งใดซั้น
เออเฮ็ดจังนะครับเออ